สวัสดีครับ เก้าร้อยยี่สิบแปด วันสงครามยูเครน น้อยคนที่จะรู้ว่าสงครามผ่านมากี่วันแล้ว โดยเฉพาะกับกองเชียร์ของรัสเซีย ไม่อยากนับ ไม่อยากรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเคยตั้งเป้าหมายว่าจะยึดยูเครนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้าง สาม วันบ้าง เจ็ด วันบ้าง มา สาม เดือนบ้าง คงไม่คิดว่าเหตุการณ์จะผ่านไปใกล้ สาม ปีแล้ว แน่นอนว่าเรื่องราววุ่นวายกว่าที่คิด มันไม่ง่ายเหมือนที่รัสเซียคิดไว้ มาถึงวันนี้รัสเซียก็พยายาม และต้องยอมรับว่ารัสเซียได้เปรียบยูเครนมหาศาล แต่ไม่สามารถปิดเกมยูเครนได้ ยูเครนได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐและก็ยุโรป นั่นคือเรื่องราวในเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์มันมาถึงสี่แยก และก็เป็นสี่แยกวัดใจ ตรงไปคือยืดเยื้อ เลี้ยวขวาเจรจา เลี้ยวซ้ายทุ่มกำลัง แน่นอนว่าสหรัฐอยากให้ตรงไปก่อน เพราะว่าสหรัฐจะมีการเลือกตั้งในปลายปีนี้ รอดูผลว่าจะสนับสนุนยูเครนต่อไปได้มากแค่ไหน เลี้ยวขวาคือเจรจา สหรัฐก็คงไม่อยากให้เจรจาในตอนนี้ เพราะว่ายูเครนยังเสียเปรียบอยู่ อยากให้ยูเครนยื้อ เพราะรัสเซียก็อาการไม่ดีมากนัก แต่ว่ายูเครนเลี้ยวซ้ายทุ่มกำลังบุกรัสเซียนะครับ แน่นอนว่ามันมีความเสี่ยง แอดมินก็วิเคราะห์ตามจริงว่ามันมีความเสี่ยง และมองว่าเป็นการมุทะลุ ทางฝ่ายกองเชียร์ยูเครนก็ไม่พอใจ หากว่าแอดมินไม่เข้าข้างยูเครน คอมเมนต์แบบรุนแรงต้องมีการลบกันบล็อกไปหลายคน เพราะว่าใช้คำพูดผิดกฎชุมชนนะครับ จริงๆแอดมินก็ชินกับเรื่องแบบนี้ การที่เราวิเคราะห์ตามจริง มันไม่ถูกใจทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าจะให้แอดมินเชียร์ยูเครนอย่างเดียว ยูเครนบุกรัสเซีย ยูเครนชนะแน่ๆ ก็พูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ ว่ากันด้วยเหตุและผล แอดมินไม่ใช่สายเสี่ยม สายอวยเอายอดวิว แอดมินเป็นสายวิเคราะห์เรื่องราวตามจริง แอดมินก็พยายามตามผลงานของยูเครนในการบุก kursk อยู่ เท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้นะครับ ยูเครนยังยึดพื้นที่ kursk ไว้ได้ แต่ว่าไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ในขณะที่รัสเซียตั้งแนว buffer zone และค่อยๆรุกเข้ามานะครับ พูดง่ายๆตอนนี้ยูเครนอยู่ในพื้นที่จำกัดใน kursk รอตั้งรับรัสเซีย ลักษณะก็คือยูเครนบุกเข้าไปแล้วก็ยึดพื้นที่ไว้จำนวนหนึ่ง แล้วยูเครนทำลายสะพานเพื่อตัดเส้นทางเข้ามาของรัสเซีย ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ตัดเส้นทางการบุกของตัวเองไปด้วย ดูเหมือนยูเครนพอใจในพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่สำคัญมากนัก แอดมินก็วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกว่า ถ้ายูเครนจะยึดพื้นที่ kursk แค่นั้น และก็บีบให้รัสเซียเจรจา มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเหมือนเอาเหรียญสิบไปแลกกับแบงค์พัน แอดมินเลยบอกไว้ว่าถ้ายูเครนไปไม่ถึงโรงไฟฟ้าจะไม่มีประโยชน์อะไร บางคนบอกว่ายูเครนไม่จำเป็นต้องไปถึงโรงไฟฟ้า แค่เข้าไปให้ถึงระยะการโจมตี แต่ว่าความจริงยูเครนจะโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้ ถ้ายูเครนโจมตีโรงไฟฟ้ามันก็จบนะครับ ตะวันตกเลิกช่วยทุกอย่าง แต่ถ้ายูเครนเข้าไปควบคุมโรงไฟฟ้าได้ มันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ อย่างรัสเซียเข้าไปควบคุมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในซาปอริเซีย ใช้เป็นฐานในการโจมตี ยูเครนก็ไม่กล้าโจมตีนะครับการจะเข้าไปควบคุมโรงไฟฟ้าได้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญไปด้วยรู้จักวิธีการทำงานและก็กลไกเพราะถ้าผิดพลาดก็คือหายนะรายละเอียดมันเยอะมาก ยูเครนหวังจะไปยึด kursk และก็ไปตั้งศูนย์บัญชาการดูแลปกครอง kursk มันต้องใช้กำลังใช้งบไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นแอดมินพยายามอธิบายให้เห็นภาพความจริงตอนนี้ยูเครนตั้งรับในพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าตารางกิโลเมตรเท่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับแผนการของยูเครนจะสำเร็จหรือไม่หรือว่ายูเครนจะได้อะไรจากการบุก kursk ในครั้งนี้ต้องอธิบายก่อนว่าเป้าหมายของยูเครนคือบุก kursk ยึดพื้นที่บีบให้รัสเซียยอมเจรจาทำให้รัสเซียรู้ว่าการถูกบุกรุกนี่เป็นอย่างไรเอามาจากคำพูดของประธานาธิบดีของยูเครนนะครับตอนนี้ก็ไม่มีข่าวจากทางยูเครนเท่าไหร่หลังจากที่สหรัฐไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีในเขตของรัสเซียการเลี้ยวซ้ายของยูเครนในครั้งนี้จะมียูเทิร์นหรือไม่เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียหลังจากที่ทำ buffer zone หรือว่าแนวปะทะแนวกันชนก็เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของยูเครนแล้วก็มีการส่งกำลังเข้าไปปะทะยึดคืนพื้นที่ตอนนี้เราไม่รู้ว่ายูเครนมีกำลังใน kursk เท่าไหร่แต่คิดว่ารัสเซียมีมากกว่านะครับในวันที่เก้ากันยายนก็คือเมื่อวานรัสเซียรายงานว่ายูเครนเสียกำลังไปสองร้อยสี่สิบนายรถหุ้มเกราะสิบสามคันรถถังสองคันอธิบายเพิ่มเติมนะครับลักษณะการเข้าไปยึดของยูเครนเหมือนการเข้าไปยึดจังหวัดหนึ่งก็ยึดไปตามหมู่บ้านไปตามอำเภอเมื่อเจอกับแหล่งชุมชนนะครับก็จะคงกำลังคุมไว้กำลังก็เหลือน้อยในการที่จะยึดพื้นที่ต่อไปแล้วชาวบ้านก็ส่งข้อมูลส่งพิกัดให้กับรัสเซียวุ่นวายนะครับแล้วก็มีการต่อต้านอยู่แล้วซึ่งยูเครนเจองานยากกว่ารัสเซียที่บุกเข้ายึดเคอร์ซอนและก็ซาปอริเซียระหว่างนี้รัสเซียก็ส่งกำลังเข้าปะทะไปเรื่อยตามหมู่บ้านแต่ว่าความยากของรัสเซียคือใช้การถล่มโจมตีไม่ได้เพราะว่าเป็นเมืองของตัวเองนะครับรัสเซียค่อยๆบุกและรัสเซียใช้การโจมตีถล่มเมืองซูมีของยูเครนแทนก็เพื่อสกัดการส่งกำลังบำรุงไปให้กับยูเครนรัสเซียใช้วิธีทำ buffer zone แล้วก็เข้าปะทะให้บ้านเมืองเสียหายน้อยสุดและก็โจมตีแนวหลังของยูเครนในเมืองซูมีถามว่ายูเครนโดนล้อมไหมใน kursk ก็มีถึงขนาดนั้นแต่ว่าเดินหน้าต่อไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับการส่งกำลังบำรุงของยูเครนว่าจะยื้อได้นานแค่ไหนใน kursk ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีการสนับสนุนจากตะวันตกยูเครนก็อยู่ใน kursk ยากกองเชียร์ยูเครนอย่าเพิ่งโกรธกันอันนี้พูดตามความจริงนะครับ กลาโหมของรัสเซียรายงานว่าตั้งแต่ที่ยูเครนบุก kursk ยูเครนเสียทหารไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นายรถถัง แปดสิบเก้า คันยานรบทหารราบ สี่สิบสอง คันรถหุ้มเกราะลำเลียง เจ็ดสิบสี่ คันรถหุ้มเกราะต่อสู้ หกร้อยสามสิบห้า คันยานพาหนะ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันปืนใหญ่สนาม แปดสิบห้า ระบบป้องกัน แปด จรวดหลายลำกล้อง ยี่สิบสี่ HIMARS เจ็ด ระบบ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ห้า ระบบ Electronic Warfare เจ็ด ระบบ และก็อื่นๆอีกพอสมควรนะครับเราไม่สามารถเชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเมินแล้วยูเครนก็เสียเยอะใน kursk จริง อาจจะไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่าพอสมควรไม่น้อยนะครับ ยูเครนทุ่มกำลังบุก kursk หวังเปลี่ยนเกมแม้ไม่มีการอนุญาต แต่ว่าเท่าที่ยูเครนมีก็เอามาใช้ใน kursk นี่เกือบทุกอย่าง อย่าง HIMARS เสียไปแล้วเจ็ดระบบ รถถัง แปดสิบเก้า คัน แม้ไม่มีรายงานว่าเป็นรถถังรุ่นอะไรบ้าง แต่เชื่อว่ามีการเอารถถัง abrams ไปใช้แน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการถอน abrams ออกจากแนวหน้า เพราะว่าสหรัฐมองว่ายูเครนเอา abrams ไปใช้ผิดยุทธวิธี ยูเครนก็ตอบโต้ว่ารถถัง abrams ไม่แข็งแกร่งเอง ยูเครนพยายามอัปเกรด abrams ด้วยเกราะปฏิกิริยาของโซเวียต เรื่องนี้อดีตนายพลของสหรัฐก็ไม่พอใจนะครับ ออกมามีวิวาทะกับยูเครนนี่มาแล้ว แน่นอนว่ารถถัง abrams ไม่ใช่อมตะ ยิ่งสหรัฐถอดอุปกรณ์สำคัญออกไป ความสามารถก็ลดลงอยู่แล้ว ถามว่าทำไมต้องถอด เพราะว่าไม่อยากให้รัสเซียได้ไปนะครับ ปกติ abrams จะมีเกราะด้านหน้าที่แข็ง แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนทางด้านหลังเหมือนกับรถถังทั่วไป เจอกับโดรนกับขีปนาวุธก็ถูกทำลายได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้มีข้อมูลว่า abrams ในยูเครนถูกจัดการไปแล้ว สิบสี่ คัน จากที่ยูเครนได้มา สามสิบเอ็ด คัน ครึ่งนึงเห็นจะได้ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย abrams เยอะสุดในการสู้รบ ทั้ง HIMARS ทั้ง abrams เจองานหนักในยูเครนนะครับ แต่ว่ายูเครนก็ยังมี HIMARS อีกเยอะพอสมควร และก็เป็นอาวุธสำคัญที่รัสเซียต้องหนักใจต่อไป ตอนนี้ความน่าสนใจไปอยู่ที่ภูมิภาค kursk ว่ายูเครนจะเอาอย่างไรต่อไป เราก็ได้แค่ติดตามเท่านั้นเองนะครับ